มื้อนี้มีเวียกกันบ่ครับ มื้อนี้ไอชอนสิพาทุกคนมามีเวียกกันครับ กับ 5 เมนูดับร้อน ฉบับเบิ่ดเวียกครับ เมนูแรกครับ เย็นสดชื่นครับ
Okay.
สดชื่นสุผู้สุคน เมนูที่สองครับผม กับเย็นส่วงๆครับ
ว้าว
กินแล้วส่วงเซาฮ้อนเลยครับ ส่วงวะ ส่วงวะ โอ้ย ไปต่อกันเลยครับพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคน เมนูที่สามครับ เย็นมีแฮงท้องครับ วาบๆเลยครับ เย็นมีแฮงท้องครับ สุผู้สุคน เมนูที่สี่ครับ เย็นหวานสุผู้สุคนครับ ผู้ใดมักชากาแฟครับ เมนูสุดท้ายครับ ท้ายสุด แดดร่มลมตกครับ ฮู้กันอยู่ครับ ของแท้เขาฮู้กัน ชาวมีเวียกก็ฮู้กันครับ น้ำใสๆ เหลืองๆ มีฟอง มันแม่นโลดครับ จวด ของแท้ครับผม สุดท้ายท้ายสุดครับ 5 เมนูของชาวเบิ่ดเวียก ดับร้อน 40 องศาเป็นจั่งใดแน่ครับ ชาวเบิ่ดเวียก ใผมีเมนูดับร้อน 40 องศา นอกจากห้าเมนูนี้ก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้ซุมเฮาด้วยครับ สุดท้ายนี้อย่าลืมมีเวียกกันเด้อครับ สุผู้สุคน สวัสดีครับ